ภาพในวันนั้นผมยังจำไม่เคยลืม ทุกคนต่างเสียใจกับทีมของพวกเราที่ต้องตกชั้น ไม่ใช่แค่นักฟุตบอลที่เศร้า แต่แฟนบอลก็เสียใจและผิดหวังเช่นกัน ผมอยากจะขอขอบคุณทุกคนที่ไม่เคยทิ้งกัน และยังคอยให้กำลังใจพวกเราในวันที่เราลงมาเล่นในไทยลีก 2 และวันนี้พวกเรากลับมายืนบนจุดสูงสุดของไทยลีกอีกครั้ง ผมขอมอบแชมป์นี้ให้กับแฟน BG ทุกคน เพื่อตอบแทนแฟนบอลทุกคนที่คอยสนับสนุนพวกเราตลอดมา ผมฐิติพันธ์ พ่วงจันทร์ ตัวแทนนักฟุตบอล บีจี ปทุมยูไนเต็ด ขอขอบคุณทุกคนจากใจครับ